สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน คุณผู้ชมครับ แบงค์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์50หล่อเก้ารุ่นเก่า แบงค์ใบนี้เป็นแบงค์50หล่อเก้ารุ่นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สำหรับใบนี้นะครับ ผมโอชิวะโอเบโตะชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อใบละ 931,200 บาทครับ ใครมีแบงค์50ใบนี้ มีทั้งหมดกี่ใบ บอกให้ผมทราบใต้คลิป บอกตอนนี้เลยครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเหรียญกันก่อนนะครับ เหรียญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ เหรียญทางซ้ายมือก่อน เหรียญทางซ้ายมือเป็นเหรียญ2 บาท สีเหลืองหล่อเก้าเหรียญ2 บาท สีเหลืองหล่อเก้าผมโอชิวะโอเบโตะชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 48,600 บาท เหรียญทางขวามือเป็นเหรียญ10 บาทหล่อเก้ารุ่นเก่า เหรียญ10 บาทหล่อเก้ารุ่นเก่ารับซื้อเหรียญละ 51,000 บาทครับ อ่ะมาดูรายละเอียดกันทีละเหรียญเลยเนาะ อ่ะเริ่มต้นจากเหรียญนี้นะ เหรียญนี้เป็นเหรียญ10 บาทหล่อเก้ารุ่นเก่า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 51,000 บาทครับ อ่ะรายละเอียดล่ะรายละเอียดในเนื้อสีเหลืองก่อน เนื้อสีเหลืองเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือ ตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะ ตัวหนังสือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9อ่ะนี่คือด้านแรกครับ ด้านที่สองล่ะ ในเนื้อสีเหลืองเป็นรูปราชวังครับ เนื้อสีขาวข้างล่างมีเลข10เป็นตัวไทย ตัวหนังสือคำว่าบาทเลข10อาราบิก ข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย จุดสีขาว1 2 3 4ครับ พอพานจุดสอสลาจุด2560สังเกตง่ายๆสังเกตที่ปีพศเป็นปีพศ 2560 ครับ อ่ะย้ำราคานะสำหรับเหรียญนี้ ผมอุจิวะ เอเบโตชาวญี่ปุ่น ผมรับซื้อเหรียญละ 51,000 บาทครับ อ่ะต่อด้วยเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ2 บาทสีเหลืองหล่อเก้า เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 48,600 บาท คนที่อยู่ตรงกลางเป็นรอเก้าหารไปทางซ้ายมือตัวหนังสือเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดช ตรงนี้เขียนคำว่ารัชกาลที่ 9นี่คือด้านแรกครับ ด้านที่2ล่ะ มีเลข2เป็นตัวไทยตัวหนังสือคำว่าบาทเลข2อาราบิก ตรงกลางรูปพระราชวังครับข้างบนเขียนคำว่าประเทศไทย พอพานจุดสอสลาจุด2554สังเกตปีพศนะครับเป็นปีพศ2554รับซื้อเหรียญละ 48,600 บาทครับ อ่ะคุณผู้ชมฮะกลับมาดูแบงค์50หล่อ9ใบนี้นะ ย้ำราคานะสำหรับใบนี้ รับซื้อใบละ 931,200 บาท อ่ะรับซื้อด้วยกันทั้งหมด2ใบนะ ใบนี้รับซื้อใบละ 931,200 บาทนะ ส่วนใบข้างบนรับซื้อใบละ 350,000 บาทอ่ะมาดูใบข้างล่างกันก่อนนะมาดูใบข้างล่างกันก่อนมาดูใบนี้กันก่อนนะใบนี้รับซื้อใบละ 931,200 บาท รายละเอียดจุดแรกคุณผู้ชมมาดูตรงนี้ก่อนครับ พญาครุฑเป็นสีเขียวปีกซ้ายปีกขวากับหางเป็นสีน้ำเงินครับ ตัวหนังสือเขียนคำว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพอพานจุดสอสลาจุด 2133 ถึง 2148 ตรงนี้เป็นรูปทหารไทยปีนกำแพงสู้กับทหารพม่าครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์ท่านกำลัง อยู่บนช้างนะ พระองค์ท่านถือหอบอยู่ทหารคนหนึ่งอยู่ข้างหลังนะ ตัวเลข50 บาทเป็นตัวไทยครับ ตรงกลางจะเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมีกระบี่อยู่บนตักของพระองค์ท่านนะ แถบสีน้ำเงิน1 2 3 4 5ตรงนี้เป็นรูปวัดครับ ตัวเลข50 บาทเป็นอาราบิกลายไทยเป็นสีฟ้าอ่ะผมไม่ดูนะ นี่คือด้านแรกของแบงค์50ใบนี้ครับ ย้ำราคานะรับซื้อใบละ 931,200 บาทครับ อ่ะด้านที่2ล่ะ ด้านที่2ครับ ตัวเลข50บาทส่วนข้างบนเป็นสีฟ้าข้างล่างเป็นสีน้ำเงินตัวหนังสือ50บาท ขีดคู่ตรงนี้ล่ะ1 2 3 4 5 6 7รูปดอกไม้ขนาดจาน1รูป2รูปครับ ตรงนี้เป็นรูปนายหลวงร9อ่ะตรงนี้ล่ะ เลข3กับตัว F ครับ คุณผู้ชมฮะใบนี้รับซื้อใบละ 931,000 บาทจะต้องมีเลข3กับตัว F อยู่ตรงนี้จะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวนะ พญาครุฑเป็นสีน้ำเงินตัวหนังสือรัฐบาลไทย ตัวเลข50บาทเป็นตัวไทยรูปดอกไม้ 1.2.3 จุดครับอ่ะตรงนี้ล่ะ เลข3กับฉอชิงครับ ใบนี้รับซื้อใบละ 931,200 บาทจะต้องมีเลข3กับฉอชิงจะต้องมีครบทั้งหมด2ตัวครับ อ่ะมาสรุปราคารับซื้อกันเลยนะ ใบนี้รับซื้อใบละ 931,200 บาทนะครับ จะต้องมีเลข3ฉอชิงอยู่ตรงนี้และจะต้องมีเลข3ตัว F อยู่ตรงนี้ ใครจะขายราคานี้ให้กับผมนะให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่าเลข3ฉอชิงทับเลข3ตัว F มีทั้งหมดกี่ใบครับ เลข3ฉอชิงทับเลข3ตัว F มีทั้งหมดกี่ใบครับ ใบละ 931,200 บาทอธิบายหมดแล้วนะ อ่ะมาดูใบนี้ฮะ ใบนี้รับซื้อใบละ 350,000 บาทนะ ถ้าคุณผู้ชมไม่เกี่ยงราคาเนี่ยคุณผู้ชมเอาใบนี้มาขายเลยครับผมรับซื้อใบละ 350,000 บาทและผมมีบริการขับรถยนต์เดินทางไปรับซื้อถึงหน้าบ้านครับ ใบนี้เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยนะใบนี้ไม่ต้องสังเกตยาก ด้านแรกเป็นหล่อเก้าด้านแรกเป็นหล่อเก้าพลิกไปดูด้านที่2ตรงกลางแบงค์เนี่ยเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ดูแค่นี้ครับ ดูแค่นี้ครับผมอุจิวะโอเบโตชาวญี่ปุ่นผมรับซื้อใบละ 350,000 บาทจะมี1ใบ2ใบ3ใบผมรับซื้อทั้งหมดเลยครับ อ่ะใครมีใบนี้มีทั้งหมดกี่ใบบอกให้ผมทราบในคลิปบอกตอนนี้เลยครับ ผมอ่านทุกความคิดเห็นที่คุณผู้ชมนั้นแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะอ่ะไปอ่านพร้อมๆกันเลยเนาะ ความคิดเห็นแรกครับเป็นความคิดเห็นของ FC ผู้ชายครับ FC ผู้ชายแสดงความคิดเห็นว่าผมอยู่จังหวัดแพร่ครับผมมีแบงค์501ใบอ่านอีกรอบหนึ่งนะ FC ผู้ชายแสดงความคิดเห็นคำว่าผมอยู่จังหวัดแพร่ครับผมมีแบงค์501ใบ FC ผู้ชายได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับ ชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านรัตนปัญญาตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ครับ FC ผู้ชายครับคุณฟังผมนะ คุณหยิบนาฬิกามาดูวันที่เลยนะวันนี้คือวันที่29พฤศจิกายน2567วันพรุ่งนี้คือวันที่30พฤศจิกายน2567วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านรัตนปัญญาตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อให้ครับ มาดูความคิดเห็นของ FC ผู้หญิงครับ FC ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นคำว่าหนูมีเหรียญ5บาท1เหรียญค่ะ FC ผู้หญิงแสดงความคิดเห็นคำว่าหนูมีเหรียญ5บาท1เหรียญค่ะ FC ผู้หญิงได้เขียนบ้านเลขที่ทิ้งไว้นะครับชื่อหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านพิน3ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ครับ FC ผู้หญิงครับคุณฟังผมนะ วันนี้คือวันที่29พฤศจิกายน2567วันพรุ่งนี้คือวันที่30พฤศจิกายน2567วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมเดินทางไปที่หมู่บ้านพิน3ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่เดี๋ยวผมเดินทางไปรับซื้อครับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะ FC ผู้ชายและ FC ผู้หญิงตอนนี้ผมอ่านความคิดเห็นใต้คลิปของคุณสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมนัดคุณสองคนคือวันพรุ่งนี้วันที่30พฤศจิกายน2567วันพรุ่งนี้ผมเดินทางไป2หมู่บ้านเลยนะหมู่บ้านแรกคือหมู่บ้านรัตนปัญญาของ FC ผู้ชายหมู่บ้านที่2คือหมู่บ้านพิน3ของ FC ผู้หญิง2หมู่บ้านนี้อยู่ในตัวตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ดังนั้นคุณสองคนอย่าลืมนัดที่ผมนัดไว้นะครับ